สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้ก็จะเป็นลักษณะของการชำแหละหนังสือ M High ต่อนะครับผม มาเราจะมาชำแหละเรื่องอะไร The Boat Race นะครับ ก็จะอยู่ใน M High Chapter สอง นะครับ ของเล่มนี้ เดี๋ยวครูเปิดให้ดูนะ เล่มนี้นะครับอือฮึอ่ะ เนื้อเรื่องของ The Boat Race คืออะไร มาเราจะมาเรียนกันแบบอ่านไปแปลไปดู grammar ไปด้วยนะครับ The Boat Race Race แปลว่าแข่งขันนะครับ แข่งแข่งรถแข่งเรือแข่งอะไรก็แล้วแต่เราก็จะใช้คำว่า race นะครับ แข่งกัน The boat race take place in London every year in the spring เขาบอกว่าการแข่งเรือนั้นแข่งกันที่ลอนดอนทุกๆปี in the spring ในฤดูใบไม้ผลินะครับ ถามว่าตรงนี้แปลเราได้ grammar อะไรบ้าง เริ่มเลยนะ every year ทุกๆปี แปลว่ามันเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอทำให้ประโยคนี้ต้องแต่งเป็น present simple present simple ก็คือประธาน ตามด้วย verb ช่องหนึ่ง ประธานคนเดียวกริยาจึงเติม s นะนี่คือความหมายนะครับนะต่อครับ It is a race between two teams มันคือการแข่งขัน มันหมายถึง the boat race นะครับ มันคือการแข่งขัน is a race เป็นการแข่งระหว่าง between two teams สองทีม one from Oxford University หนึ่งทีมมาจากมหาวิทยาลัย Oxford and the other และอีกทีมหนึ่ง from Cambridge University อีกทีมหนึ่งมาจาก Cambridge University นะครับอือฮึก็คือเขาก็พูดถึง สอง ทีมไง ก็ทีมแรกก็คือ Oxford ทีมที่ สอง ก็คือ Cambridge นั่นเองนะครับ Each team has eight rowers rowers row หมายถึงพาย rowers จึงแปลว่าคนพาย แล้วคนพายมีถึง แปด คนนะครับ ดังนั้นจึงต้องเติม s ตรง rowers and a cox ฮะ แล้ว cox คืออะไรนะครับ cox เขาก็อธิบายต่อด้านหลังครับ The person who shout instruction to the rowers and steers the boat ก็คือเขาบอกว่าไอ้ cox เนี่ยคือคนผู้ซึ่งผู้ซึ่งแปลว่าประโยคข้างหลังเนี่ยอธิบายคำว่าคนตรงนี้นะครับ คนที่ shout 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 ตรงนี้แปลว่าตะโกน ตะโกนอะไรครับ instruction instruction ตรงนี้จริงๆก็แปลว่าขั้นตอนก็ได้นะครับ แปลว่ากระบวนการก็ได้ แต่อันนี้น่าจะหมายถึงว่าตะโกนเพื่อบอกว่า เฮ้ย ซ้ายหน่อย ขวาหน่อย อะไรอย่างนั้นนะครับ to the rowers ตะโกนบอก rowers นะครับ ตะโกนบอก rowers แล้วก็ steers the boat แล้วก็นำทางเรือก็คืออาจจะคอยบอก เฮ้ย เลี้ยวเลี้ยวนิดนึง ขวาขวานิดนึง พายหนัก พายอีก พายอีก อะไรอย่างนั้นนะครับ shout instruction นะครับ แล้วก็ steers the boat ก็คือเป็นคนนำเรือนำเรือ แปลว่า cox พายเรือไหม cox ไม่ได้พายเรือนะ cox เป็นคนตะโกน แล้วก็นำทางเรือนั่นเองนะครับ The rowers คนพายนะครับ usually สม่ำเสมอ ถ้าเจอ usually มาเหมือน every year นะครับ ประโยคนี้ต้องเป็น present simple แน่นอน The rowers are usually very big โดยปกติแล้วคนพายมักจะตัวใหญ่ and strong และแข็งแรงมาก often สม่ำเสมอ โดยปกตินั่นเอง about two hundred centimeters tall โดยปกติสูงถึงสอง สองร้อยเซน สองร้อยเซนคือกี่เมตร สอง เมตร ว้าว คุยสูงแค่เมตรหกแปดเองนะครับ คนพายเหล่านี้อยู่มหาลัยสูง สอง เมตรนะครับ But the cox แต่ cox is usually small and light so that the boat doesn't have to carry much extra weight แปลว่าอะไรครับ เขาบอกว่า cox เนี่ย โดยปกติแล้วจะตัวเล็กและเบา ดังนั้นเรือจะไม่จำเป็นจะต้องบรรทุกน้ำหนักเกิน หรือน้ำหนักพิเศษ เพราะอะไรครับ เพราะ cox เนี่ยเอาเราคิดกันง่ายๆ เรือหนึ่งลำ ถ้าจะพายให้เร็ว ต้องมีน้ำหนักมากหรือน้ำหนักน้อย น้ำหนักน้อยถูกต้องไหม แต่ cox เนี่ยไม่ได้เป็นคนพายด้วยนะ เป็นแค่คนนำทาง ถ้าเอา cox ตัวใหญ่ๆไปนั่ง เปลืองน้ำหนักไหม เปลือง นั่นคือเหตุผลว่า cox จึงต้องเป็นคนที่ตัวเล็กและก็เบา ทำให้เรือเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องบรรทุกน้ำหนักพิเศษ แต่ถามว่าไม่มี cox เลยได้ไหม ก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวไม่มีคนนำทาง ถูกต้องไหมฮะ ดังนั้นก็เลยต้องมี cox ด้วยนะ แต่ cox เนี่ยต้องเป็นคนที่ตัวเล็กนะครับ ครูวีว่านะ จะคล้ายๆเหมือนกับคนขี่ม้า คนขี่ม้าก็จะเป็นคนที่ตัวเล็กเหมือนกัน เพราะว่าม้าจะได้ไม่ต้องบรรทุกน้ำหนักเยอะ คนขี่ม้าคือคนที่ควบคุมม้าเท่านั้น ดังนั้นเขาไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน cox ก็คือจะต้องเป็นคนที่ตัวเล็ก ไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่ เอาตัวเบาๆไว้ก่อน เพราะเขามีหน้าที่แค่นำทางนะครับ ต่อครับ The teams spend months แปลว่าหลายเดือนนะ months เติม s preparing for the race เขาบอกว่าแต่ละทีมเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆในการเตรียมตัว การเตรียมตัวนะ เห็นไหมครูวีไม่ได้แปลว่ากำลังเตรียมตัวนะครูวีแปลว่าการเตรียมตัว for the race สำหรับการแข่งขัน ทีมหลายทุกๆทีมเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆสำหรับการเตรียมตัวเพื่อการแข่งขัน They begin training in September เขาบอกว่าพวกเขาเนี่ย begin เริ่ม they begin เริ่ม เริ่มการฝึกในเดือน September September คือเดือนอะไรครับ กันยายนนะครับ Then in December จนถึงเดือนธันวาคม แปลว่าเขาฝึกกี่เดือนล่ะ September October November December รวม สี่ เดือนนะครับ There are practice race นี่คือจำนวนเดือนที่เขา practice ก็คือฝึก สี่ เดือน But แต่ครับ not between Oxford กับ Cambridge โอ้เขาบอกว่าเขาฝึกเนี่ยไม่ได้ฝึกแค่สำหรับการแข่งกันระหว่าง Oxford กับ Cambridge นะ Teams from the same university compete in practice race so that they can choose the best rowers for the big race in spring เขาบอกว่าเขาไม่ได้แข่งกันแค่ออกฟอร์ดกับสปริงแต่ teams from the same university แปลว่าออกฟอร์ดส่งทีมเดียวหรือเปล่า ไม่จำเป็นนะเคมบริดจ์ก็ไม่จำเป็นต้องส่งทีมเดียวนะ ส่งหลายทีมได้ครับ เขาแข่งกันเองด้วยภายในมหาลัย compete แปลว่าแข่ง in practice แข่งกันตอนที่ฝึกครับ แข่งกันแข่งกัน ดังนั้นเขาจึงสามารถ so ดังนั้น พวกเขาสามารถเลือก the best rower เขาจะได้เลือกมือพายเรือที่เก่งที่สุด เพื่อเอาไปแข่งการแข่งขันในช่วงสปริงฤดูใบไม้ผลิแปลว่าในช่วงก่อนที่เขาจะแข่งจริงเนี่ยเขาแข่งกันเองก่อนเขาแข่งออกฟอร์ดแข่งกันในเอแข่งกันในออกฟอร์ดก่อนแคมบริดจ์ก็แข่งกันในออกฟอร์ดก่อน เพื่อจะหามือพายที่ดีที่สุด เอามาแข่งกัน มือพายต้องใช้กี่คนนะ paragraph แรกบอกแล้วนี่ไง eight rowers นะครับเขาก็จะได้เลือก eight rower มาจากออกฟอร์ดแล้วก็เลือก eight rower มาจากเคมบริดจ์แล้วก็เอามาแข่งกันระหว่างออกฟอร์ดกับเคมบริดจ์ในช่วงเดือนสปริงนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ เขาบอกว่า the race take place along the river Thames เขาบอกว่าการแข่งขันเนี่ย จะแข่งตลอด along ก็คือตลอดแม่น้ำเทมส์ก็คือแข่งกันล่องแม่น้ำเทมส์กันไปเลย in West London อยู่ทางภาค อยู่ด้านไม่ใช่ภาคสิ ด้านตะวันตก ตะวันตกของลอนดอนนั่นเองนะครับ แม่น้ำเทมส์ The course is six thousand seven hundred seventy-nine meters ก็คือระยะทาง หก กิโลเมตรกับอีก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตรนั่นเองก็โดยประมาณนะเนาะแต่อันนี้ก็คือเขาพูดเป็นเมตรเลยนะครับ From start to finish จากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดสิ้นสุด It is an extremely popular event มันช่างเป็นการแข่งขันที่ popular event คือแบบ โอ้โห แบบโด่งดังมาก แต่โด่งดังไม่พอนะ เขาเขียน extremely เนี่ย คือต้องใช้คำว่าโด่งดังโคตรๆนั่นเองนะครับ โด่งดังสุดๆกันไปเลยนะ Every years ทุกๆปี about two hundred fifty thousand spectators watch the race from the banks of the river and about two hundred million people around the world watch it on T V เขาบอกว่าทุกๆปีเนี่ย จะประมาณครับ สองแสนห้าหมื่น คน คนนี้คืออะไรครับ spectator ก็คือคนที่มาดูคนมาดูการแข่งขัน from the bank from the bank of the river bank of the river หมายถึงคุ้งน้ำคุ้งน้ำก็คือตลอดตลอดตลอดแม่น้ำแม่น้ำมันก็จะเป็นตรงกลางอย่างนี้ถูกต้องไหมแล้วก็มีน้ำถูกต้องไหมก็จะมีคนครับมายืนยืนอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยมายืนยืนยืนดูยืนดูไอ้ตรงนี้แหละเขาเรียก bank of the river ก็คือตลอดตลอดน้ำตลอดแม่น้ำเลย มีคนมายืนดูนะครับ and about และประมาณครับ สองร้อย ล้านคนครับ ทั่วโลกดูผ่านทางทีวี โอ้โห แปลว่างานนี้ใหญ่จริง งานนี้ใหญ่จริง งานนี้ใหญ่จริงนะครับ ก็อาจจะเหมือนกับการแข่งเรือยาวของประเทศไทยละมั้ง แต่อันนั้นไม่ได้แดงดังระดับโลกนะครับ แต่การแข่งขันเรือระหว่างเคมบริดจ์กับออกฟอร์ดเนี่ยโห นี่ถือว่าดังจริงนะครับ โอเค นี่ก็เนื้อเรื่องก็ประมาณนี้ สังเกตไว้ว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยถูกเขียนด้วย present simple นะครับ เพราะมันไม่ใช่การเล่าเรื่องนะครับ มันเป็นการเล่าความจริง เล่าความจริง เล่าความจริงในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เขาจึงใช้เป็น present simple ทั้งหมดก็คือ subject บวก verb ช่องหนึ่ง subject บวก verb ช่องหนึ่งตลอดนะครับ โอเค จากตรงนี้เนี่ยครูวีฝากการบ้านน้องๆนะครับ อยู่ด้านล่าง ตอบคำถามตามนี้ แล้วก็เขียนส่งครูวีด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับ เรียนกันแบบสบายๆจากเนื้อเรื่องนะครับ ยังไงก็กด pause เอาไว้แล้วก็ดูแล้วก็ตอบคำถามนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องลอกโจทย์นะ ตอบคำถามเฉยๆนะครับ นะ โอเค ตรงไหนก็ดูไม่ทันก็กอกลับไปไปดูเนื้อเรื่องด้านบนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ